ให้ทุกคนหมดหนี้ มีชีวิตที่ดีกว่านี้ประสบความสำเร็จผมเป็นใครทำไมถึงมานั่งแหกปากสอนเช้าสอนเย็นอยู่ตรงนี้อ่ะเล่าให้ฟังสั้นๆแล้วกัน ต้องบอกก่อนนะผมเนี่ยไม่ใช่ไลฟ์โค้ช ผมเป็นใคร นะ ผมเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง นะเด็กบ้านนอกเกิดอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด นะ พ่อขับสำล้อ แม่ขายไก่นะ ปู่ย่าตายายก็ทำไร่ทำนา โอเคเพราะฉะนั้น นะ ผมแค่เป็นเด็กบ้านนอก เราเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน ทีนี้พอเราเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน นะเราก็เห็นรู้นะว่าความยากจนเนี่ย มัน เขาเรียกว่าอะไร ความยากจนเนี่ยสำหรับผมคือมันไม่ดีนะมันไม่ดี โดนเอารัดเอาเปรียบ โดนดูถูกใครเป็นบ้าง นะ ตอนที่เราไม่มีจะแดกตอนที่เรายากจน ทำอะไรก็ผิดไปหมด ใช่หรือไม่ นะ แม่ผมไอ้ตากับยายมีลูก7 คน นะมีลูก7 คนแม่เป็นคนที่3แม่เนี่ยต้องขายไก่ เลี้ยงตากับยาย ที่บ้านค่อนข้างยากจนมากนะคือมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มี มอเตอร์ไซค์นะเวลาไปโรงเรียนเดินไปนะ อย่าว่าจะมอเตอร์ไซค์จักรยานยังไม่มี นะอ่ะใครจนเท่าผมบ้าง